ร้องเพลงแม่นบ่เนาะ <laughs> สงสัยนก ไปไม่ได้ค่ะ นกบินไม่ได้ สงสัยนกเปียก นกเปียกแน่นอน แม่สิพามันไปปล่อย บ่รู้สิไปปล่อยหม่องใด บ้านหลังนี้มันสิไปบ่เนี่ย นกสิไปปล่อย เส้นฟองสิไปบ่เนี่ย นกเอ้ย นกสิไปบ่เนี่ย นกน้อยจ้า มันพันได้แข็งจ้า นกน้อยยังไม่แข็ง ไปทางใดกันเนาะ เห็นบ่ ลูกว่าเอาว่านกน้อยเนี่ย โอ้ย นกจ๋า โอ้ สิปล่อยมันไปมันก็บ่ไป มันบ่ยอมบิน มันเห็นแม่ นกจ๋านกเจ้าหกเจ้าเหิน หันลอยละลิ้วลงลม แสนสุขสมนั่งชม โอ้ย เต็มบ้านเลย เห็นบ่นกจ้า เบิ่งท้องฟ้าของแม่ดู นกจ๋า มาเอากันได้ไหมล่ะ นกจ๋านกเจ้า เจ้าเหิน หันลอยละลิ้วลงลม ว่อนเลยเห็นบ่ ท้องฟ้าบ่ นกน้อยบินว่อนเลย ตัวนี้ไปไม่ได้ ตัวนี้ยังไม่ได้ไปเลยจ้ะ ไปบ่ไหว สงสัยแม่ต้องเบิ่งมันก่อน แล้วฮ้องอะไรล่ะ ไปบ่ ฮ้องนาน ไปบ่เนี่ย ฮอดป่าคูนแล้วเนี่ย โอ้ สงสัยไปบ่ทันได้ไหวจ้า สงสัยไปยังบ่ไหวจ้า ไปบ่เนี่ย เริ่มเสียแล้ว เริ่มเสียแล้วก็บ่ไปเลยจ้า มาเลี้ยงซอยแหน่ แต่บ่เลี้ยงดอกจ้า แต่บ่เลี้ยงมันดอก เฮ็ดจั่งใดวะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ นกจั่งซี้เลี้ยงจั่งใดเนาะเนี่ยเนาะ แต่ชอบดอกไม้ วันนี้ไหมคะ จะอยู่สวนดอกไม้ไหม หืม อยู่สวนดอกไม้บ่ แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน เหินลอยละลิ้วลองลม แสนสุขสมนั่งชมวิหก เป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหิน เหินลอยละลิ้วลองลม แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน คือบ่ไปเนาะ ก็ไปแม่ บินบ่ทันได้แข็งจ้า ฮ้องหาแม่อยู่ <laughs> แม่ก็เลยจับมาให้ผู้ชมเบิ่ง ทำก็อยากให้ฮู้ ฮู้ก็อยากให้เห็น เห็นก็อยากให้จับได้ ถ้าจับได้ก็เป็นตาฮัก เป็นตาฮัก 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 เป็นตาฮักหลายๆ ค่ะ แถวบ้านแว่นี่นะ มันบินเป็นฝูงน่ารักค่ะ มีหลากหลายสี บางเทื่อก็เป็นสีชมพู บางเทื่อก็เป็นสีเขียว เขียวปีกแมงทับอะจ้ะ กลุ่มนี้แหละจ้ะ เป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มมองเห็นอยู่เทิงฟ้า สวยงามมากเลยค่ะ สวยจริงๆ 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 ยอมไปนะ ต้องเอาน้ำมาให้มันกินนำเนาะ ถ้ามันอยากกินน้ำเนาะ ไม่ยอมไปเลย หนูไปไม่ไหวเหรอลูก หนูไปไม่ไหวเหรอคะ เดี๋ยวจะดูแลสักพักค่อยไปนะ นกสุดสวย ฝนตกค่ะ นกบินบ่ไหว นกน้อยบินไม่ไหว บินไปไม่ไหว บินไม่ไหว บินไม่ไหว ไปไม่ได้ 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 มีหลากหลายตัว ทำก็อยากให้รู้ รู้ก็อยากให้เห็น เห็นก็อยากให้จับได้ ถ้าจับได้ เป็นตาฮัก ตาฮักค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ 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 เอ้า คือว่าไปถวายแล้ว ฮะ เมื่อวานนี่ไหม ไปเบิ่งหยัง เฮ็ดมองได้ปะเนี่ย สิปล่อยให้เขาไปแล้วจ้า ลูกเขาจะไปได้หรือเปล่า นกน้อย นกน้อยเอ้ยบ่ไปหรือฝนเช้าตกแล้ว บ่ไปหรือ ฮะ ไปซะเด้อ บ่เลี้ยงดอก ไปซะเด้อ บ่เลี้ยงนะเนี่ยไปเด้อไปเด้อ นกเอ้ย นกจ้า ไปนะคะ ไปซะนะคะ บ่เลี้ยงเด้อ บ่เลี้ยงเจ้าดอกเจ้าไปซะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายไปซะนะคะ ทำไมต้องง่วงนอนล่ะคะ บ๊ายบาย ฝนตกปล่อยๆ ผักม่วงกำลังสุกเต็มต้นจ้ามากินน้ำกันจ้า ฝนตกค่ะ ฝนตกกำลังดีเลย สวยสวยสวย โอ้ เออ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 ไอ้ยะไอ้ยะที่รักใครวะสวยจังเลยผู้บ่าวเปิดให้เต้นด้วยนะคะ
เดี๋ยว
แฟนเปิดให้เต้นนั่นเนี่ย ให้คนสวยเต้นนั่นเนี่ย โอ้ยผู้ใดได้มาชมคุณแม่น้ำคุณแม่ มูลโรงเรียนแม่ แม่ก็มาเรียนแม่ก็สิเต้นกับกระป๋องปากกระป๋องโลซ่า ขึ้นไป นี่กำลังล้อเลียนเห่าค่าเวลานะคะนักเรียน
เรียนค่ะเวลาเอา
นักเรียนสมัยใหม่ค่ะ ยุคใหม่ใจดีค่ะ เอา ปากกระป๋องบอลโลซ่าเลยนะ
มันกำลัง มันกำลังม่วนค่ะ
มาโรงเรียนก็ม่วนละบัดเนี่ย
ปลากระป๋องบอลโลซ่าเลยมีแต่ผู้สาวซ่า มีแต่คนสวยซ่าค่ะ
นี่ค่ะห้องเรียนนะคะ
ปลากระป๋องบอลโลซ่า
โอ้ยเฮ็ดยูทูบ
ห้องเรียนครูพา
เลยค่ะ
นักเรียนเต้นติเฮ้อ
ห้องไม่เรียนค่ะ ห้องรอสอบค่ะหรือว่า
รถสอบสายอยู่สาวสองคนคนหนึ่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ใจ
ยุคใหม่ใจดีค่ะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวนี้ 16มันเป็นไงวะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซ่าค่ะ
กวนอาจารย์ค่ะเลยขนมจะพอเนาะ
เออนี่เพื่อนห้องเรียนของแม่ด้วยนะ เพื่อนนักเรียนแม่ด้วยนะ
บ่ บ่เอา เต้นบ่เป็น
ฮะนี่มันกำลังเอาไปยังก็เป็นนะเอาปลากระป๋องยังขนาดเอาดึงดึงดึง เร็วๆ เอาเร็ว
เจ้ามาเต้นน้ำหนูแม่แล้วมึงให้
นักเรียนสองคนกำลังรอเวลาขายเวลาเล่น เออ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  เพี้ยนแม่เด้คือแม่แท้วะเออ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 
ปากกิน
เออเออ
เอาสติ๊กเกอร์แปะหน้าด้วยดี
ฮะ